ถ้าพี่เขียนว่า 2x ส่วนด้วย x คูณกับ x ลบ1เนี่ย น้องรู้ทันทีเลยข้างล่างห้ามเป็น0ถูกป่ะเพราะส่วนห้ามเป็น0ข้างล่างเนี่ย x ห้ามเป็น0แน่นอน1ตัว x ห้ามเป็น0แล้วก็ x ห้ามเป็นอะไรอีกตัว ห้ามเป็น1ถูกไหม แต่ถ้าน้องตัดทิ้งไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันเหลืออย่างเงี้ย มันจะเหลือแค่เงื่อนไขคือ x ห้ามเป็น1ถูกป่ะ พอน้องทำไปเรื่อยๆน้องจะลืมมันไปเลยว่าครั้งหนึ่งมันเคยห้ามเป็น0ด้วยนะ x เนี่ยถูกไหมฮะ ถูกป่ะเพราะของดั้งเดิมมันเป็นตัวนี้เงื่อนไขนี้จึงเป็นเงื่อนไขที่ถูกใช่ไหม เพราะฉะนั้น ย้ำอีกครั้งนะครับตัดได้ไหมถ้าเหมือนกันตัดได้แต่ต้องสร้างเงื่อนไขก่อน เงื่อนไขจึงเป็นเรื่องของ ที่สำคัญเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญในอสมการนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูเงื่อนไขของข้อนี้กันเรามาดูกันนะครับ นี่ฮะ ข้างบนเห็นไหมฮะขยับลงมานิดนึง อันดับแรกเลยคือข้างล่างห้ามเป็น0 x ห้ามเป็น0 x ห้ามเป็น1ถูกไหม นะเป็น0ไม่ได้เป็น1ไม่ได้ถูกไหมครับไม่งั้นข้างล่างจะ0และเงื่อนไขในรูทจำได้ป่ะ ในรูทห้ามเป็นลบเพราะฉะนั้น x ของน้องอยู่ในรูท x ของน้องตัวนี้ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0เห็นยัง เห็นนะครับ จากนั้นทุกคนครับพอเอาสองเงื่อนไขนี้มาเชื่อมด้วยและคือ in อะไร intersect น้องก็จะพบเลยว่า x ห้ามเป็นลบฝั่งลบเอาไหม ตั้งแต่0ลงไปเอาปะจ๊ะไม่เอาและ x ห้ามเป็น0กับ1ก็ควักออกด้วย เห็นยังครับค่าลบไม่เอาและ0กับ1ก็ไม่เอาด้วยถูกป่ะก็จะได้เงื่อนไขตัวนี้เก็บไว้ ทันนะ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นถัดมาทุกคน ตัดปุ๊บเราจะเหลือแค่ง่ายๆอย่างนี้ถูกป่ะ เหลือแค่นี้นะครับ ทุกคนไหนทำเองดิทุกคนครับน้องที่ชมอยู่ทางบ้านด้วยนะครับน้องย้าย1ไปลบ เพราะอะไรไหนบอกพี่ดิ ทำไมรู้ทันทีต้องย้าย1ไปลบเพื่อทำขวามือเป็น0ถูกไหม นะครับขวามือต้อง0เอาย้ายไปนะครับทุกคนย้ายไปนะครับ ได้อย่างนี้ถูกไหมฮะ ถูกไหมครับ ย้าย1ไปได้อย่างนี้ถูกป่ะครับ จากนั้นไงต่อครับ ลบกันได้ป่ะครับยังไม่ได้เพราะส่วนเท่าป่ะไม่เท่าเพราะฉะนั้น1ตัวนี้จะต้องเปลี่ยนเป็น x ลบ1หาร x ลบ1จริงป่ะเห็นไหมเปลี่ยน1ตัวนี้นะเป็น x ลบ1หาร x ลบ1เพื่อให้ข้างล่างเป็น x ลบ1เหมือนกันถูกไหม จากนั้นก็จับลบกันก็จะกลายเป็นบรรทัดนี้ เห็นไหม เห็นป่ะ ได้นะครับ1ป่ะใช่ก็คือ x ลบ1หาร x ลบ1แล้วจับลบกันได้แล้วถูกป่ะ เห็นป่ะเห็นป่ะ อีกนิด แล้วไงต่อครับ โหยน้องง่ายแล้ว ลบเจอลบเป็น บวกถูกไหมครับแสดงว่าไอ้2ตัวเนี้ยเดี๋ยวเจอกับ บวก1แน่เพราะลบเจอลบเป็นบวก2บวก1ได้3ได้3นะข้างบนนะ ลบเจอ x ได้ลบอะไร ลบ x เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ข้างบนเนี่ยมันต้องเป็น3ลบ x แน่นอนถูกป่ะ เปิบเห็นยัง เห็นยัง โอ้พี่ไหนบอกซ้ายมือจะเป็นวงเล็บคูณคูณหารหารกันอ่ะก็ได้ใส่ดิน้องอยากได้น้องก็ใส่เห็นป่ะ ซีเรียสอะไรมากมายถูกไหม อ่ะเดี๋ยว พี่ถามก่อน เรียนมาจำได้ป่ะมันแหม่งแม่งถูกป่ะเพราะปกติเนี่ยซ้ายมือเป็นวงเล็บคูณคูณหารหารกันเนี่ย แต่ละวงเล็บหน้า x ต้องเป็นบวกหมดใช่ไม่ใช่ ไอ้โจทย์ข้อนี้บอกแล้วมันไม่ธรรมดาถูกไหมหน้า x มันติดอะไรอยู่ติดลบ เพราะฉะนั้นน้องจะไปลุยเลยแบบเมื่อกี้ไม่ได้คือจะไปจับแต่ละวงเล็บเท่ากับศูนย์หลากเส้นจำนวนใส่บวกลบบวกยังไม่ได้ ต้องทำให้หน้า x ในวงเล็บนี้จากลบเป็นอะไรซะก่อนเป็นบวกซะก่อน สำหรับใครนะครับที่มันยังไม่แม่นนะเรื่องการแก้สมการตัวนี้ด้านหน้า5หน้าแรกที่มีเขียนทฤษฎีไว้เห็นปะ ถูกปะลองกลับไปทวนที่บ้านนะครับละเอียดเลยละเอียดยิบเลยนั่งเขียนนานมากนะครับลองไปดู จากนั้นเอาแล้วนะพี่ทำให้หน้า x จากลบเป็นบวกนะพี่ทำไง พี่ก็คูณลบ1เข้าไปแต่การคูณลบ1ต้องคูณกี่ข้าง2ข้างและเครื่องหมายสมการเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน ต้องเปลี่ยนเพราะฉะนั้นบรรทัดต่อมาแฟบเห็นป่ะ คูณลบ1เข้าไปกี่ข้าง2ข้างและเครื่องหมายจะเปลี่ยนจากน้อยกว่าเท่ากับเป็น มากกว่าเท่ากับ โจทย์แนวนี้น่าออกไหมครับมันน่าออกเห็นป่ะเพราะมันได้ใช้สิ่งที่เรียนมาจนหมดครบถ้วนเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นระวังแพทหนึ่งครั้งหน้าไว้นะแบบนี้นะครับ จากนั้นถัดมา อีกบรรทัดหนึ่งเป็นไงน้องก็เอาลบ1เนี่ยคูณเข้าไปในวงเล็บที่เมื่อกี้น้องไม่ชอบอ่ะก็คือคูณเข้าไปใน3ลบ x ถูกป่ะ จาก3ลบ x เดี๋ยวจากลบ x เนี่ยนะ มันเจอลบคูณเข้าไปใช่ป่ะมันก็จะกลายเป็นบวกอะไรครับบวก x และเดี๋ยวจากบวก3เนี่ยมันก็โดนลบ1คูณเข้าไปมันก็จะกลายเป็นลบอะไร ลบ3ข้างบนน้องเดี๋ยวจะกลายเป็น x ลบ3แบบนี้ ถูกไหม ศูนย์ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมันมากมายเพราะอะไรคูณศูนย์ก็ได้ ศูนย์ถูกไหมครับน้องได้บรรทัดนี้แล้ว happy แล้วเห็นปะ ง่ายแล้วเห็นไหม ได้นะครับ จากนั้นพี่ถามก่อน เรียบร้อยนะ ซ้ายมือเป็นวงเล็บหารกันขวามือเป็นศูนย์ทำไงต่อทวนดิ จับแต่ละวงเล็บด้านซ้ายเท่ากับอะไรครับเท่ากับศูนย์ช่วยพี่ วงเล็บบนเท่ากับศูนย์ x ตอบอะไรนะครับ 3โอเค วงเล็บล่างเท่ากับ0 x ตอบแล้วดีมากโหชื่นใจอย่างเงี้ยให้มาสอนฟรีทุกอาทิตย์ยังกล้าเลย มาเริ่มครับลากเส้นจำนวนใช่ไหมใส่เลย1กับอะไร3จากนั้นใส่บวกลบสลับกันเริ่มจากไหนก่อน ขวาก่อนเสมอนะครับเพราะฉะนั้นเป็นบวกลบบวก เครื่องหมายจำได้ไหมมากกว่าตอบช่วงบวกน้อยกว่าตอบช่วงลบตอนนี้เครื่องหมายเป็นเครื่องหมายมากกว่าน้องตอบช่วงอะไร ช่วงบวก มีเท่ากับเอาเปล่า เอาน้องน้องครับ อีกทีนะอีกทีนะอะไรตกเก็บนะมีเท่ากับเอาป่ะครับ เอาแต่เอาทั้ง2เม็ดไหม ไม่เพราะเงื่อนไขข้างล่างบอกว่า x ห้ามเป็น1ใช่ไหมเพราะนั้นเราจะเอาเฉพาะอะไรครับเฉพาะ3ทันป่ะ แล้วใครคิดว่านี่จบนะ เศร้าแล้ว ถ้าจบแค่นี้เมื่อกี้เราจะสร้างเงื่อนไขทำเปรี้ยวอะไรถูกป่ะ น้องเมื่อกี้มีเงื่อนไขป่ะอันไหน ดูของเก่าดิ เงื่อนไขเรามีว่าไงx ทำไมครับ นี่เลยถูกป่ะ ตั้งแต่0ถูกไหมครับถึงใคร ถึง1เอา0ไหมไม่เอาเอา1ป่ะไม่เอาแล้วก็ตั้งแต่1เป็นต้นอะไรครับเป็นต้นไปถูกไหมนะได้ตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นนี่คือเงื่อนไขของเราครับ ไอ้ม่วงๆอันบนเนี่ยเส้นข้างบนเนี่ยคือคำตอบ ไอ้ส้มๆอันล่างคือเงื่อนไขถูกป่ะ น้องต้องเอาคำตอบและเงื่อนไขมา intersect กัน หรือเอามาซ้ำกันนั่นเองโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นคำตอบของน้องเนี่ยมันจะอยู่บริเวณนี้น้องเอ้ย เห็นป่ะ ส่วนที่ซ้ำกันเนี่ย เห็นป่ะ อ่านว่าอะไรนี่อ่านว่าอะไรภาษาคณิตศาสตร์ว่าอะไร เปิดศูนย์ถูกป่ะเพราะตรงนี้ตรงตำแหน่งศูนย์ถูกป่ะไปเปิดอะไรครับเปิดหนึ่งถูกไหมครับ union กับ ปิดสามถูกไหมครับไปเปิด in ละ infinity ถูกไหมอันนี้ก็เป็นอะไรเป็น A ที่พี่ตั้งไว้ตั้งแต่ทีแรกถูกป่ะเป็นเซตคำตอบ ตอบยัง เพราะเมื่อกี้น้องบอกเองจำได้ป่ะโจทย์ข้อนี้ถามว่ามันไป intersect กับเซตไหนได้เซตว่าง และน้องก็บอกเองว่ามันจะต้องไป intersect กับ A complement หรือ A prime ถูกไหมแสดงว่าเราได้ A แต่เราต้องตอบเป็น A ละ A prime ถูกไหมครับ A prime น้องตอบ อีกสีหนึ่ง A prime น้องตอบ ก็นี่เลยถูกป่ะอะไรที่อยู่นอก A อะ ถ้า A เป็นบริเวณนี้ถูกไหมครับนอก A ก็นี่เลย ตั้งแต่0ลงไป ใช่ป่ะ ถ้า A มันเริ่มจากเปิด0นอก A ก็ตั้งแต่ลบ infinity มาจนถึงปิด0ใช่ป่ะเอาลุยต่อดิแล้วก็ปิด1ใช่ป่ะครับจนไปกระทั่งถึงเปิดอะไรครับเปิด3นี่คือ A com อะไรครับ A complement นั่นเอง นะเขียน A complement ออกมานะครับมันก็คือนี่ตรงนี้0นะตรงนี้1นะตรงนี้3ก็ต้องเป็นเปิดลบ infinity ไปจนกระทั่งถึงปิดละ ปิด0 union กับอะไร ปิด1จนกระทั่งถึงเปิดอะไรครับเปิด3นั่นเอง ตรงกับ choice 1นั่นเองนะครับ ข้อนี้นะครับ พี่จะมองว่าได้ประโยชน์เยอะ1คือ ปกติการแก้อสมการจะต้องมีเงื่อนไขด้วยจริงป่ะจะมากจะน้อยปกติมักมีถูกไหม เวลาเราทำโจทย์จนกระทั่งได้คำตอบต้องเอาไป intersect กับเงื่อนอะไรทุกครั้ง เงื่อนไขทุกครั้งใช่ไหมครับ2ก็คือเวลาเราแก้อสมการอาจจะมีบางวงเล็บที่หน้า x ติดลบถูกไหมครับเราจะแก้ไขโดยการคูณลบ1ทั้งซ้ายและขวาแต่ต้องอย่าลืมว่าอสมการต้องเปลี่ยนด้วยไหมจ๊ะ ต้องเปลี่ยนด้วยเข้าใจนะเดี๋ยวพี่จะให้ดูข้อสอบแพทปี53เราไปดูกัน นี่คือข้อสอบแพทที่ออกตอนกรกฎาคม53ข้อนี้นะครับ ถ้าทำตรงเนี่ยน้องก็เห็นอนาคตอยู่แล้ว คือถ้าข้อนี้เราไม่ได้ใช้ จินตนาการอะไรเลยนะน้อง คือทำไปทื่อๆแบบที่เขาถามให้ A มาเป็นไหมเป็นเซตของ x ใช่ป่ะครับ ซึ่งสอดคล้องกับสมการตัวนี้เห็นป่ะ ติดค่าสัมบูรณ์กี่ตัว2ตัวถูกไหม และคราวนี้ถ้าเกิดเราทำไปตามธรรมชาติของโจทย์คือแก้ A ออกมาก่อน ก็ต้องไปทำให้อันนี้มันหลุดออกมาหมดจริงป่ะเป็นคำตอบถึงจะได้เซต A ถูกไหม ใช่ไหมฮะ น้องดูดิข้างล่างน้องดูดิซีน้องหนึ่งหน้าไอ้ตรงนั้นเดี๋ยวน้องกลับไปอ่านที่บ้านเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังเอาป่ะอธิบายหน้านี้ให้ฟังเร็วๆนะน้องฟังพี่ดีๆตอนเราเรียนมาเนี่ย น้องครับ มันอย่างนี้ไง คือถ้าเกิดอสมการมันติดค่าสมบูรณ์แบบนี้เราจะแบ่งกรณีคิดถูกไหมครับ วันนี้พี่จะดีใจมากเลยนะถ้าเกิดว่าน้องที่ดูอยู่ทางบ้านเป็นน้องม.4 ด้วยเพราะว่าเพิ่งเรียนจบไปเรื่องจำนวนจริง นะ เนี่ยมีติดค่าสมบูรณ์2อันเนี่ยเราจะจับแต่ละค่าสมบูรณ์ไปเท่ากับ0ก่อนตามวิธีปกติ แก้ จนกระทั่งจับบนค่าสมบูรณ์อันบนเท่ากับ0ได้1ถูกป่ะ ไอ้1ลบ x จับเท่ากับ0ได้1ป่ะอ่ะได้1ใส่1นะ จับค่าสมบูรณ์อันล่างเท่ากับ0ได้แล้วครับ ได้0ใส่0เห็นป่ะ พอน้องได้0ได้1ปุ๊บน้องจะต้องแบ่งการคิดแยกเป็นกรณี3กรณีถูกป่ะ ถูกไหมครับเพราะโจทย์มันซับซ้อนมันติดค่าสมบูรณ์2ตัวถูกไหมฮะน้องต้องแยกคิดเลยกรณีที่1คือคำตอบในช่วงที่น้อยกว่า0กรณีที่2คือคำตอบในช่วง0ถึง1เนี่ย และกรณีที่3คือตั้งแต่1เป็นต้นไป คราวนี้ในชีตพี่ทำให้น้องดูแล้วเห็นป่ะทุกคนดูในชีตดิ ปรากฏว่ากรณีที่1นะเป็นเซตว่าง ทำเกือบตายเนี่ยกรณี1เป็นเซตว่างแสดงว่าตรงนี้เป็นไงครับ มันไม่มีคำตอบ กรณีที่2เป็นไงได้ออกมาแล้วตอบเปิดลบโทษเปิด2ส่วน3ไปปิด1ก็คือบริเวณตรงนี้ เนี่ยได้เปิด2ส่วน3นะ ไปปิด1เห็นป่ะ จากนั้นกรณีที่3น้อง กรณีที่3เนี่ย ปิด1ไปจนกระทั่งถึงขอโทษเปิด1ไปจนกระทั่งถึงเปิด3ส่วน2น้อง3ส่วน2นี่มันประมาณมัน 1.5 ถูกป่ะมัน 1.5 เพราะฉะนั้นมันก็ เกิน1ไปหน่อยนึง สรุปเนี่ยพอน้องรวมกันเนี่ย2ช่วงเนี้ยช่วงที่2หาคำตอบได้อันนี้ช่วงที่3ได้อันนี้ถูกป่ะ พอน้องเอามารวมกันเนี่ยก็เลยตอบ A คือเปิด2ส่วน3ไปจนกระทั่งถึงเปิด3ส่วน2เห็นไหมครับจากนั้นเราก็ต้องไป intersect กับที่โจทย์ถามก็คือไป intersect กับอะไร ปิด1ไปเปิดโทษปิด0ไปเปิด1ก็ต้องตรงนี้ ปิด0ไปเปิด1เห็นป่ะ เนี่ยได้เนี่ย ถึงจะตอบ พี่ถามน้องจริงๆเถอะ ที่เราทำตามขั้นตอนเข้ามาเนี่ยนะ คำตอบที่เราหาตอนช่วงที่1เนี่ยได้ใช้ป่ะ ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ ต่อให้ตรงนี้หาแล้วมีนะเดี๋ยวสุดท้ายไป intersect กับช่วง ปิด0ไปเปิด1มันก็หาอยู่ดีจริงป่ะ คำตอบในช่วงตั้งแต่1ขึ้นไปเนี่ยคือกรณีที่3ได้ใช้ไหม ไม่ได้ใช้ เมื่อกี้ที่หาเนี่ยเกินออกมาเนี่ยไม่ได้ใช้เลยเพราะมันไป intersect แค่ช่วงที่เท่าไหร่ ช่วงที่2เท่านั้นเห็นยัง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวโจทย์ข้อนี้นะมันจะเหลืออยู่แค่ครึ่งหน้า มันจะเหลืออยู่แค่ครึ่งหน้า ถ้าเราคิดแต่เฉพาะกรณีที่เท่าไหร่ครับกรณีที่2เท่านั้นโอเคไหม เพราะนั้นอันนี้พี่เอาออกนะ มีอธิบายไว้แล้วเต็มหน้านะครับข้อสอบแพทข้อนี้ ถ้าโจทย์ถาม A intersect กับปิด0ไปเปิด1เราจะพิจารณาเฉพาะช่วงนี้ครับก็คือ x ต้องมากกว่าเท่ากับ0และน้อยกว่าอะไรครับน้อยกว่า1เห็นป่ะ น้องครับ จากนั้นเราจะใช้เทคนิคที่ว่า ถ้ามีค่าสมบูรณ์เนี่ยมันค่อมในอะไรนะ และถ้าในนั้นเนี่ยเป็นบวกค่าสมบูรณ์จะสามารถถอดออกได้ เช่น ค่าสมบูรณ์ของ x กำลังสองเนี่ยไม่ต้องใส่ เพราะว่า x กำลังสองเป็นบวกใช่ป่ะค่าสมบูรณ์ปลดออกได้ครับตอบ x กำลังสอง ค่าสมบูรณ์ของ4 4เป็นบวก ไม่ต้องใส่ถ้าข้างในรู้เป็นบวกถอดออกได้ตอบ4เห็นยัง ทุกคนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ค่าสมบูรณ์2ตัวที่เราเจอในโจทย์ตัวแรกคือค่าสมบูรณ์ของ1ลบ x อีกตัวหนึ่งคือค่าสมบูรณ์ของ x ใช่ป่ะ ถ้าเราพิจารณาเฉพาะ x ที่มันมากกว่าหรือเท่ากับ0และน้อยกว่า1พี่ถามน้องคิดหนึ่งอ่ะ ในค่าสมบูรณ์ตัวเนี้ย1ลบด้วยค่าที่น้อยกว่า1น้องว่าข้างในเป็นบวกป่ะ1ลบด้วยค่าที่น้อยกว่า1อะน้องเป็นบวกแน่นอนจริงป่ะค่าสมบูรณ์ก็ปลดออกไม่ต้องใส่เห็นไหมครับก็จะเหลือเป็นตัวนี้เห็นป่ะ อีกอัน x มีค่าสมบูรณ์ใช่ไหมครับ เฮ้ยทุกคน x เป็นช่วงบวก ถูกป่ะ x มันมากกว่า0มากกว่าเท่ากับ0เป็นบวกป่ะเป็นบวกค่าสมบูรณ์ก็ปลดออกไม่ต้องใส่ สรุปก็คือข้อนี้ ค่าสมบูรณ์เอาออกได้ทั้ง2ตัวเลยครับ เพราะเราจะพิจารณาเฉพาะช่วงที่มันเป็นปิด0ไปเปิด1เท่านั้นถูกไหมครับอีกทีนะ1ลบด้วยค่าที่น้อยกว่า1เป็นบวกไหมเป็นบวกค่าสมบูรณ์เอาออก x เป็นบวกไหมเป็นบวกค่าสมบูรณ์เอาออกเห็นยัง เพราะฉะนั้นอีกบรรทัดหนึ่งมันจะเหลือเพียงแค่นี้เท่านั้น น้องดูดิ อันนี้มีอยู่ในชีตนะครับมีอยู่ในชีตนะครับดูนะไม่ต้องจดนะ อ้าว เหลือแค่นี้ครับ แสดงว่าโจทย์ยากๆทั้งหน้าเดี๋ยวเราทำไม่ถึงหรอก นะ มันจะเหลือแค่นี้ เพราะฉะนั้นน้องจดลงไปเห็นปะค่าสมบูรณ์เอาออกได้ น้องเห็นอีกหน้าหนึ่งไหมวิธีที่2เห็นปะ ค่าสมบูรณ์เอาออกได้ เดี๋ยวเรามาแก้ตัวนี้กันโอเคปะ เดี๋ยวหลังเบรกเราจะมาดูโจทย์ข้อนี้กันนะครับแต่เดี๋ยวพี่บอกก่อน มันไม่ใช่ว่า เป็นเทคนิคเฉพาะโจทย์นะน้องออกมาหลายครั้งแล้ว ก่อนเบรกนะครับ พี่ขอให้น้องลองเปิดไปดูข้อนี้ เดี๋ยวตอนเบรกนะครับใครจะไปลองทำก็ได้นะ ข้อ14หน้า21ข้อนี้ เป็นข้อสอบสมาคมคณิตศาสตร์ทุกคนเห็นป่ะข้อนี้เป็นโจทย์ค่าสมบูรณ์ สมาคมไม่หมูแน่นอนถูกไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้จะต้องไปแก้สมการที่เป็นค่าสมบูรณ์ แต่น้องเห็นเงื่อนไขข้างหน้ามันปะครับ x น้องอยู่ใน R บวกถูกไหม แสดงว่า x เป็นลบได้ไหมไม่ได้เป็นศูนย์ได้ไหมไม่ได้ x ต้องเป็นบวกทุกคนครับ พี่ถามนิดนึง ถ้า x น้องเป็นบวกนะ เฮ้ยเมื่อกี้เราคุยกันว่าในค่าสมบูรณ์ถ้าเป็นบวกค่าสมบูรณ์เราออกได้ไหม เอาออกได้นะถ้า x น้องเป็นบวกบวกบวกกับ2บวกไหม เอาคิดอะไรมากมายบวกบวกกับ2บวกไหม บวกแน่นอนถูกป่ะครับเพราะฉะนั้นค่าสมบูรณ์ถอดออกได้ป่ะได้ค่าสมบูรณ์ตัวนี้หาย หลุดแน่นอน ถูกไหม ถัดมาครับ x น้องต้องเป็นบวก2คูณ x กำลัง2บวกไหม บวกบวกกับค่าบวกบวกป่ะ บวกแน่นอนถูกเปล่าเพราะฉะนั้นค่าสมบูรณ์นี้เอาออกได้ไหม สรุปก็คือในค่าสมบูรณ์เป็นบวกทั้งสองอันเลยน้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวโจทย์ข้อนี้นะถ้าน้องไปทำที่บ้านมันจะได้เป็น3คูณกับ x บวก2น้อยกว่าเท่ากับ 2x กำลัง2บวกกับ x น้องเห็นป่ะ ค่าสัมบูรณ์ที่มันยากๆมันหลุดหมดเลย มันเหลือแค่นี้ครับ แต่น้องก็ต้องอย่าลืมด้วยนะถ้าไปแก้ตัวนี้ออกมา ฟังดีๆนะครับ ต้องไป intersect กับเงื่อนไขทุกครั้งจำได้ป่ะและเงื่อนไขของข้อนี้คือ x น้องต้อง เป็นบวกนะครับ ก็คือสุดท้ายเดี๋ยวเราต้องเอาตัวนี้ไป intersect กับ x มากกว่า0ใช่ไม่ใช่ ต้องเป็นบวกโอเคไหม นะครับแล้วถึงจะตอบได้ แต่ข้อนี้ไม่หมูนะครับเพราะเดี๋ยวน้องจะเห็นว่ามันจะแยกตัวประกอบไม่ออก นะครับพี่แนะให้ว่าใช้เรื่องของกำลังสองสมบูรณ์ วันนี้โจทย์ที่พี่เตรียมมาเนี่ยมันคงจะไม่ใช่โจทย์ที่น้องจะไปเจอทั่วๆไปโอเคไหมก็ต้องเป็นโจทย์ที่ มันมีทริคหรือมันยากสักนิดนึงก่อน ใช่ไหมครับเพื่อเตรียมตัวสอบแพทหนึ่งที่มาถึงโอเคไหมครับ โอเคนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราเบรกก่อนเดี๋ยวเราเจอกันหลังเบรกนะครับข้อนี้ยังไม่จบนะครับเดี๋ยวมาต่อนะแต่ฝากน้องทำตอนเบรกนิดนึงนะครับ ครับเดี๋ยวพบกันครับน้อง